2 3 action
ไปเลยจับดีนะทุกคน่
วันนี้ทุกคนมาเล นที่ปั๊มน้ำมันอีกแล้ว
ไปเลย
วันนี้เพิ่มเติมคือมีพ่อมาด้วยนะคะ
ใจดินโดนน้ำ
พ่อมาครั้งแรก ต้องตา พี่ตินติน
ไปเลย ตา ยกขาด้วย
สนุกไหม พูดเพราะๆค่ะ โอ้ติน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 ตก <laughs> ระวังระวังเด็กๆ
เลย ขับไปดีนะคะ ไม่ตกหรอกก็จับอยู่อ้าว จับอยู่ เลย พอจับอยู่
คือต้องตาน่ะต้องการให้จับตลอดเวลา
จับต้องจับ ไปใช้ได้ต่อไปจอด
ไปค่ะไปเล่นสไลเดอร์ต่อค่ะ
เลย
ทางไหนคะ ขึ้นบันไดสิคะหนูค่ะ โอ้
โอ้โห เดี๋ยวมัดเชือกก่อนลูกเดี๋ยวเชือกติด
มัดเชือกพ่อมัดเชือกให้ก่อนลูกท้องตาค่ะ
มัดเชือกก่อนมันจะ
มัดเชือกกระโปรงให้ก่อนลูกแป๊บหนึ่ง
ล้ม อ้าวไปเลย
หนูอย่าลืมขยงขาลงด้วยนะคะ เอ้าเอ้า
อ๋อ จับไว้
เจ็บเหรอคะ ไปดูซิไปขี่อะไรไปขี่กวางไปขี่ม้าลายไป นี่พ่อพี่ไปเล่นตรงไอ้ต้นไผ่ปะไปต้นไผ่ปะ ไปซื้อน้ำปะ ไป ค่ะไป วิ่งไปหาพี่เลย มาดูปลาคาร์ฟต่อนะคะ
ปลาอยากกินพ่อนะปลา โอ้โห
ตัวใหญ่ไหมคะต้องตา ตาปลาตัวใหญ่ไหมคะ
ปลาตัวใหญ่
ต้องตาชอบปลาสีไหนคะ
สีอันนี้
ไหนสีไหน
สีเย็น
สีส้มค่ะ
สีส้ม
Orange
โอเล่น
อืม
ไม่เป็นไรสีส้มนะ
สีส้มอะไรนะ
แม่คะที่เดินเอาอันนี้ไป
สีขาว
ไปไหน โอ้ ไหนลูกจริงเหรอ
ที่นั่นพระราชา
เฮ้ยที่นั่งพระราชาเลยเหรอไหนดูหน่อยสิเป็นยังไง
แต่มันไม่ได้กัน
<laughs> ที่นั่งพระราชาเลยเหรอ โอ้ที่นั่ง บรรยากาศดีมากเลยนะครับ ปีเตอร์ก็มาโอ้โหโอ้โห โอ้ น้ำของพ่อเหรอ
พ่อดูกับแม่
อยู่กับแม่เหรอคะ
แม่เป็นกัน อยู่
โอ้โหท่านจอมยุทธจะปีนต้นไผ่เหรอท่านจอมยุทธ
ฮะ
โอ้
อะไร
โห
อะพ่ออะไรนะ
จอมยุทธไง
จะรู้เลย
นักต่อสู้ไงนักต่อสู้ไงที่เขาต่อสู้กันบนยอดไผ่นะ โอ้โหแม่นางโอ้โหแม่นางเหมือนแม่เลยใช่ไหมเนี่ยอ๋อเป็นจอมยุทธเหมือนกันเนี่ยจอมยุทธหญิง โอ้จอมยุทธหญิงติด โอ้ชายตัวเบา ผู้ชายตัวเบาใช่ไหมตินติน โอ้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 ชายตัวเบาโอ้ โอ้โอ้ เอา
แต่ที่เราจะตรวจได้นี่
จ้าจะตกแล้วนี่ สามารถมากเลยนะครับ
ที่จริงจะกระโดดอีกใช่ไหมครับ ห
แต่จริงก็จะโดด
นูต้องนับให้เป็นจังหวะด้วยนะครับลูก
จะมาไปไหน
1 2 3แล้วก็โดดอย่างนี้ไงครับ
อะไรมานี่แหละไป ไปเลย1 2 3
อุ้ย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 โอ้โห โอ้โหหลายตลบมากกัปตันอเมริกา